สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หลังจากที่ตักแหนแดงออกแล้วนะครับ ก็จะทำการบำรุงแหนแดงนะครับ เพิ่มธาตุอาหารนะครับ ทั้งหมดสามกะละมังนะครับที่ตักออกไปแล้ว ก็จะเพิ่มธาตุอาหารนะครับ อันนี้เป็นขี้มัว ขี้วัวที่ที่หมักไว้นะครับ หมักในถังไว้ ก็อันนี้ก็หลายวันแล้วนะครับ ตั้งแต่ลงสามกระถางสามกะละมังชุดนี้นะครับ ผมก็หมักขี้วัวทิ้งไว้เลยในถัง ก็จะเติมกะละมังละหนึ่งขันนะครับ หนึ่งขันโดยประมาณนะครับก็จะมีขี้วัวลอยบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวก็จมนะครับส่วนที่เขาเป็นกอกอนะครับ ก็สามารถตีให้แตกได้อีกนะครับ เขาจะได้ขยายตัวเร็วนะครับก็ตีให้แตกแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ตีเขาก็จะขยายตัวออกไปเองนะครับ พอตีแล้วเยอะเลยนะครับ ก็จะเติมแค่ขันเดียวก่อนนะครับ เพราะว่า สารอาหารก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ แล้วต้นแหนแดงก็ยังน้อยอยู่นะครับ จะเติมแค่กะละมังละขันเดียว เดี๋ยวอีกประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็จะเติมเป็นสองขันนะครับ ที่เป็นแดงๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะขยายตัวนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ